สำบายดีพี่น้อง พ้อกันอีกแล้ว คือผู้ใดผู้สาวทางไหนมาแทกทาแป้งรวยๆ อยู่ทางนี้ฮะ ผู้สาว
ไปบ่ได้เด้ลูก
ก็ไปนี่ละ เฮียนเขาอยู่ไส
เพราะเขาสิออกไปทางนอก
คุณแม่นะครับ คุณแม่พ่อยุทธมายาม มานั่งเล่นนำ มาเอาแนวกินมาสู่ลูกกิน เดี๋ยวน้องครับ อันนี้ใครเอ่ยมา
สวัสดีครับ
โดนๆ จะได้มายามน้องยามนุ่งพี่น้อง
คนเคยอยู่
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 แฝดพญายุทธ
คือฮอดจะได้มาฮอดเห็นบรรยากาศ
ทักถึก
เห็นฮอดบรรยากาศเก่าๆ อยู่
พญาพงษ์ช่วงนี้มานั่งเฮียงกัน
ดีใจอยู่ได้มาฮอด มีผู้รู้จัก มีผู้จำได้ล่ะ
บ้านเก่าอะติ
บ้านเก่าด้วยเนี่ย
คือเก่าล่ะ บรรยากาศก็คือเก่าหลัง
คือเก่า มาพ้อหมู่เก่าก็ดีใจอยู่
จักปีแล้วคือ 3-4 ปีแล้วติ
2 ปี
2 ปี มาแต่โควิดก็ 3 ปีแล้ว
ปี 62 63 64 มาอยู่ปี 62
เออ
62 63 64 กลับไปเขาก็เลยไปจับ ก็เลยไปจับใส่ชุดจีกะจีก็เลยบ่ได้ไปใส่มาใส่
ไปยังก่อน ไปยัง
ไปใส่
อยากเห็นหน้าก็สิเฮ็ดจังได๋ เขามีภารกิจเนาะ
อบต. ก็สิแม่น อบต. สมัยเดียวสิบ่เอาอีกแล้ว ส่งก็สิ
เดี๋ยวนี้ก็ยียักยีย่อนอยู่
เออ ไผก็ไผต่อว่า
เสียงการใช้ติ
ไผก็ไผต่อ
ยียักยีย่อน
พี่น้องเอ้ย คัน
ย่างหยังเนาะ
มันแต่งตัวผู้เฒ่าออกไป
อยู่ได้จิตอาสาเลยเด้อ ผมเป็นผู้นำมัน บ่มัน
แม่น
เสียสละ
ย่างมาอย่างย่างมาอยู่
มาเด้อจ้ะ
อยู่จังได๋ กินจังได๋นี่ อ้าว ถามว่าดี อยู่ดีมีแฮงเนาะ โอ้
ย
ผู้เฒ่าพ้อกันแล้ว
ผู้ได้เฒ่ามากัน
ลูกผัวสบายดีบ่ ไปแล้ว ผัวเขาก็ไปแล้ว เอาบ่ผัวใหม่ พาไปหาผัวใหม่ เอาสิ เอาตัว พี่แห้งคือหยังนี่ ออกไปทางหน้าสนุกมาก ไปพบปะพี่น้อง
ยายอยู่บ้านไหนจ้า
บ้านไหน ถามหาแม่บ่ เอายามาใส่นี่แน่ เอายามาใส่นี่แน่
ยาเส้น ยาเส้น
คันหัว ใครกว่าคันหิว
ยากับหมากแม่
ยานี่แม่ ยาใส่นี่แม่ ให้มันโน่นๆ บ่มีแล้วบ่ใส่ บ่
เอาหยังใส่ปากสั่นน่ะอยู่หั่นน่ะ เอาหยังอยู่
โน่นๆ
ยาสีแข้วแม่
ยาสีแข้วน่ะแม่
เอาละ คนนี้เรามันมุนๆ บ่ได้เอาใส่
อ๋อ
ฉันสิบ่เมาตายติแน่นี่
ยาจืด
ฮะ
ยาจืด
โอ้ย มันคืออันบ่เป็นอัน
อันนี้เลยแล้วทำมาสีเสียดอัน
บ่กะยานี่ล่ะ
ยานี่แหละ แต่ว่ามันมันมุนโพด
ยานี่ล่ะ บ่เป็นหยัง มันถืกน้ำ
ของเธอคือมุนแท้ล่ะเพื่อน โอ้ยเขาใส่บ่เป็นหรอกเอาไปขึ้น อยากเกินลงท้องตาแดงดาก
เอาพันนั้นพันอันนั้นก็ได้ไล่พันผู้แหม
เออผู้
เออพันผู้แล้วเอามันเหน็บจังสิ
มันสิดอดปากเจ้าแล้ว
เจ้าจะกินเขาบ่ได้เลย
โอ้โหบ่ใส่หรอก
เอาพันซื่อๆมันเหน็บ
ไปละไปละไปละ
มาได้
ไปหาผัวก่อนนะเฒ่า
เอา ไปนำเลย
เออกันกันกันจังไปเอา
มันใส่รองเท้า
กันสิแม่ใหญ่หัวตะพ่อกันสิ
หัวตะบ่อมูยังไงแล้วหัวตะบ่อมู
แล้วสิงงแน่เนาะ พวกเราเป็นนั่นพวกเราเป็นนั่นโตโกงนี่แม่ ตอน
ตอนที่ว่า
แล้วแก้ปันใด
หาแม่ให้ผัวแม่ที่การใช้แม่ที่ว่า
การใช้น่ะดาวไล่ด้วยเนี่ย แล้วแต่งเป็นยายไล่แล้วแต่งเป็นผู้เฒ่า
เราแก้ไปเลย
ไปกันเด้อเพื่อน
แม่ข่อย
เอาไป
ไปกันเด้อเพื่อนเอาฟังแต่ว่าเพิ่นมาไปกันเด้อเพื่อนแม่งแล้วแก้ปันใดจะ
น้องลูกไส้ลาเจ้าเนี่ย น้องลูกไส้ลาเจ้า48คนเขาบอกคิดถูกไหม
แล้วแต่งตัวกันขึ้นฉากแบบนี้
เขาแก้ไป
ว่าเราเฮ็ดคอนเทนต์ซื่อๆแต่ว่าขึ้นฉากแล้วก็แต่งเป็นเทวดา
เพิ่นเฮ็ดตลกซื่อแม่ไงเพิ่นเฮ็ดตลกซื่อ เพิ่นเอื้อนแม่เฒ่าๆซะละเรางงเรายังบ่รู้เรื่อง
ที่แม่เราบ่รู้เรื่องดอก
เพิ่นเอื้อนแม่เฒ่าๆเพิ่นว่า
แม่นแหละเนาะเอื้อนจังได๋ว่าเฒ่า
หาเรื่องเดียว
ไปคนเลยยังว่า
เล่นมุกทั้งที่โมทันในบ้านเฮา
ไปพ่อกันปูสาดพอดีกันกอดแม่ทั้งกล่องโอ้ยไปไทยกล้องด้วยสิ
แล้วมาเว้าจังซี่กับแม่เด้อติ ฉันจะมาเว้ากับแม่จังซี่เด้อบัดว่า
จำบ่ได้เนาะจำบ่ได้เนาะตอนเขาไปปูสาที่แล้วแม่ได้เจ้าน่ะ
เออ
จำบ่ได้แล้ว
แม่ข่อยต้นเอวสั้น
แล้วแต่งหน้าแล้วจำเราบ่ได้
การใช้
เอาเราคือบ่ปูใหญ่กว่านี้
เอาอันฝนตะกี้
แค่เราสูงเนี่ยล่ะ
ยังเราแต่งหน้า
สูง
บ่หมายถึงว่าเราบ่เป็นแบบ
เราเป็นคนผู้ดีอยู่แล้วนะ
บ่สูงแล้วเกีย
ตอนอยู่หน้าตอนอยู่หน้าห้านว่างันเราเป็นจ้อยก็หนีอันนี้ก็มา
แล้วก็ใส่พกสินพกผ้าเนาะ
เออเราก็เลยเป็นซีอันนั่น
เอาฝนเวลาเราแต่งหน้าน่ะผู้ใดแต่งหน้าขึ้นกับผู้ดีเบิดมีการใช้แต่งหน้าแล้วผู้ง่ายสิได้เรียนสอนถึงเราแต่งหน้าบ่ขึ้นอีหลีน้ำเราแต่งตัวแล้วเราเฒ่าแหม
ปลาเฮาเป็นหนาเวที
อาก็อยากเข้าห้องน้ำอยู่ได้อาปะ ไปอยาก
ของมันนี่ละ
อันนี้ไปไว้รถก้อนเนี่ยมันสิเนี่ย
เอาไว้นี่ละ
เอาไว้นี่ก็บ่เป็นหยังแม่ป้านั่นจะก็จังว่า
มันมาเหยียบความผู้สิงอยู่แถวนี้มันสิเกิด
ไปหาของน้ำ
สิบ่ไปหาหมอลำหรือ
ไปกับอาเนี่ยล่ะป้า
นี่เนี่ย
อาได้ไปท้ายหนาห้าแล้วป้าเราไป
เอาน้ำมัน
ขวดทุกคน
แต่ว่ารอดได้บ่ล่ะ
รอดได้เนี่ย เห็นไหม
พี่ฝนพูดน้อยๆนึงดอกเนี่ย
ไปเข้าอันห้องน้ำทั้งพุ่น
นี่ออกไปได้อยู่เนี่ยฝน
ออกไปได้
ไปทางนี้ได้บ่
พี่ฝนกับพ่อแม่น้อยอยู่เนาะ
แม่ไว้ว่าไงพูดง่ายไงกัน บอกปวดเลย
แม่พี่น้องเอาอันนี้นำพ่อยุทธก่อน เอา
นี่ไปไสอะ
ลอดไปนี่แม่ป้าใต้เวที ว่าสิไปเอาไม้
เดี๋ยวคนรอดอยู่หั่นเด้นั่น
นี่ล่ะรอดนี่ล่ะ
นั่นเหรอ หาแม่แม่
เอาคุณนายก็รอดได้คือเก่าล่ะ
รอดได้อยู่ คอยลองย่อรอดมา
เดี๋ยวไปเอาไม้อันนี้ก่อน ไม้อันโทรศัพท์
นี่ไง รถทัวร์เรา
หันหารถครัวน่ะ
ลมหนาวพัดมาอีกแล้ว น้องแก้วคงลงคอยมนต์ จากน้องมาสร้างตัว อย่าได้กลัวรักจะบ่น ให้น้องทนหนาว ฟ้าเอ๋ยโปรด